ดูข่าวเงินเยียวยาเราชนะกดติดตามช่อง SATANG MEDIA ช่อง SATANG MEDIA ช่องข่าวสวัสดิการแห่งรัฐของคนไทย พี่น้องคนไทยท่านใดนะครับได้ใช้เงินเราชนะครบ เจ็ดพัน บาทแล้วอย่าลบแอปเป๋าตังเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวเรารับเงินคนละครึ่งเฟสสามรายละเอียดจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับหากคุณติดตามข่าวการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารด้วยกดกระดิ่งก่อนรู้ข่าวก่อนสตังจะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ฟรีไม่คิดตังค์เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับล่าสุดขอประกาศไว้นะครับสำหรับพี่น้องคนใดนะครับที่ได้รับเงิน เจ็ดพัน เราชนะเข้าแอปเป๋าตังครบแล้วและคุณก็อาจจะใช้เงินครบแล้วหรือไม่ครบก็ตามอย่าเพิ่งลบแอปเป๋าตังเด็ดขาดเพราะจะมีพี่น้องกลุ่มเราชนะนะครับกลุ่มพิเศษที่ไม่ต้องลงทะเบียนรับเงินคนละครึ่งเฟสสามในอนาคตนั่นก็คือสำหรับคนที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสองมาก่อนกลุ่มนี้ เก็บแอปเป๋าตังไว้ให้ดีถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยคุณเปิดเข้าไปในแอปเป๋าตังเข้าไป G Wallet จะไม่มีป้ายโครงการคนละครึ่งขึ้นมาก็ตามเพราะว่าระบบเนี่ยกำลังอัปเดตกำลังไปปรับปรุงข้อมูลใหม่เดี๋ยวระบบเขาจะแจ้งอีกทีว่าให้คุณอัปเดตแอปเป๋าตังในอนาคตเพื่อที่จะรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามเมื่อไหร่สตางค์จะแจ้งคุณผู้ชมทันทีนะครับอันนี้คือกลุ่มเราชนะที่ไม่ต้องลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามแต่สำหรับกลุ่มเราชนะท่านใดที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามมาก่อนกลุ่มนี้จะต้องลงทะเบียนเท่านั้นนะครับถึงจะได้รับสิทธิ์ส่วนจะลงทะเบียนวันไหนอย่างที่บอกไปนะครับหลายคนถามมาเยอะมากนะครับสตางค์ก็พยายามตามข่าวอยู่รอรัฐบาลประกาศก่อนนะเพราะตอนนี้มันมีข่าวลือเรื่องของวันลงทะเบียนด้วยสตางค์ก็เลยออกมาย้ำเตือนว่าตอนนี้รัฐบาลยังไม่ประกาศเรื่องของวันลงทะเบียนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะลงทะเบียนเมื่อไหร่นะจะได้เงินครั้งนี้เท่าไหร่เดี๋ยวจะบอกคุณทันทีแต่วันนี้ขอเตือนไว้ว่าอย่าเพิ่งลบแอปพลิเคชันเป๋าตังเด็ดขาดและสำหรับพี่น้องท่านใดที่รับเงินเราชนะผ่านบัตรประชาชนนะครับแล้วไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งถ้าคุณอยากได้รับสิทธิ์คนละครึ่งนี้คุณจำเป็นต้องซื้อสมาร์ทโฟนนะครับที่สามารถใช้แอปเป๋าตังและสแกนได้คุณจะสามารถรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามได้นะครับส่วนพี่น้องเราชนะกลุ่มบัตรคนจนนั้นโอกาสได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามค่อนข้างน้อยนะครับเพราะที่ผ่านมารัฐบาลยังไม่เคยให้เงินบัตรคนจนสำหรับโครงการคนละครึ่งเลยและเฟสสามก็มีโอกาสน้อยก็ต้องรอรัฐบาลประกาศอีกทีว่าพี่น้องบัตรคนจนจะมีโอกาสได้รับเงินคนละครึ่งเฟสสามหรือไม่เดี๋ยวเราต้องมาติดตามมาตรการกันต่อนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ใครมีแอปเป๋าตังอยู่กอดไว้ให้แน่นๆใช้ครบหมดแล้วก็อย่าลบใครที่ใช้ไม่ครบก็ใช้ได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะครับและใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการแจกเงินเยียวยาต่างๆในอนาคตอยากให้สตังกรองข่าวว่าข่าวนี้มันมีจริงหรือไม่ คอมเมนต์มาใต้ล่างนะครับ เดี๋ยวสตางค์จะนำคำถามของคุณไปเช็คคำตอบจากรัฐบาล แล้วถ้าได้คำตอบอะไรจะมาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube ช่อง SATANG MEDIA อย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะได้รู้ข่าวสารก่อนใครจาก SATANG MEDIA ครับ ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ